ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้คือหมู่บ้านเล็กๆในอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ที่มีชื่อว่าแม่แมะ ดินแดนเล็กๆแห่งนี้เนี่ยรายล้อมไปด้วยภูเขาลำธารแล้วก็ความเขียวขจี ซึ่งก็ต้องบอกกันตามตรงครับว่าผมเองก็ไม่อยากจะเชื่ออยู่เหมือนกันว่าการเดินทางไปดินแดนเล็กๆแห่งนี้จะทำให้เราได้พบเจอกับความสุขใจมากมายในระยะเวลาเพียงแค่2วัน1คืนทริปนี้เริ่มต้นที่ตำบลเชียงดาวครับโดยมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Tripniceday เป็นตัวช่วยในการวางแผน ซึ่งนอกเหนือจากการวางแผนบอกเส้นทางและกำหนดระยะเวลาอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ Tripniceday ยังแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในละแวกใกล้เคียงให้ด้วยครับนั่นทำให้เราได้พบเจอกับสถานที่ดีๆมากมายระหว่างการเดินทางจากตำบลเชียงดาวไปบ้านแม่แมะไม่ว่าจะเป็นโฮมสเตย์ติดดอยหลวงอย่างเลคอทีบรรยากาศโคตรดีเลย อู้ดูทะเลหมอกตรงนั้นสิ ได้เจอแอ่งน้ำใสๆแบบนี้ได้เดินเล่นในถ้ำเชียงดาวด้วยนะ มองอะไรอ่ะเฮ้ยนายเงยมองอะไรอ่ะคือเราเก๊กถ่ายรูปอยู่นะพอไปถึงแม่แมะเราก็ไปเดินป่ากันซึ่งมีระยะทางประมาณ 4-5 กิโลเมตรและมีปลายทางเป็นน้ำตกไซลอดบ่วงถือเป็นการเดินป่าที่ชื่นใจสุดๆแล้วที่น้ำตกเนี่ยผมได้เจอเพื่อนใหม่ด้วยนะครับชื่อว่าหลินปิงผมตั้งให้เองแหละ เนี่ยหลินปิงรู้ป่ะว่าแอป Tripniceday อ่ะเขามีภารกิจเที่ยวให้ร่วมสนุกกันด้วยนะลุ้นรับของรางวัลเป็นห้องพักฟรีหรือส่วนลดร้านอาหารเลยนะจริงดิจริงแล้วมีมาให้เล่นเรื่อยๆเลยสะดวกเมื่อไหร่ก็เข้าไปเล่นเมื่อนั้นโอ้ยดีเกินปุยมุยอ่ะ พอเดินป่าเสร็จแล้วเราก็ไปเติมพลังด้วยอาหารเหนือแสนอร่อยแล้วก็เอนกายพักผ่อนในบ้านไม้กลางป่าที่มีชื่อว่าทานชีวี พอตอนเช้าก็ตื่นมารับไอแดดอุ่นๆและวิวสวยๆที่บ้านต้นไม้แล้วก็ปิดท้ายด้วยภาพภูเขาสีเขียวขจีที่จุดชมวิวประตูดินเป็นอันจบทริปแม่แมะด้วยความประทับใจ บอกตรงๆเลยนะครับว่าผมหลงรักหมู่บ้านแห่งนี้มากๆการโดนขับกล่อมด้วยเสียงของลำธารได้รับการโอบกอดจากขุนเขาได้ใช้เวลากับความเขียวขจีมันทำให้ผมรู้สึกเหมือนได้ชาร์จแบตที่กำลังจะหมดลงให้กลับมาเต็มอีกครั้งหนึ่งมันทำให้รู้ว่าท่ามกลางชีวิตที่วุ่นวายยังมีสถานที่สุดสงบรอให้เราไปพักผ่อนเอนกายและมันทำให้ช่วงเวลา2วัน1คืนที่ผ่านพ้นไปเอ่อล้นไปด้วยความสุขใจจนต้องกลับมาบอกกับทุกคนว่า ไปแม่แมะกันไหม